อืม โอเค ทุกคนนะคะ แม่ก็อยากจะมาพูดถึง เอ่อ สวัสดี เอฟ ซี หลานน้อยทุกคนเด้อนะคะ แม่นี่อยากจะมาพูดถึง คือแม่ อันนี้ไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า แต่มันเป็นการวิเคราะห์จากภาพรวมทั้งหมด ที่เราจับตามองมาปีกว่าเนี่ยนะคะทำไมจึงมีการดราม่า นี่มองอีกมุมหนึ่งแล้วเออเพราะมุมก่อนมองไปแล้ว ทีนี้จะมามองอีกมุมหนึ่ง เกี่ยวกับทีมงานของอีถ่วงอ่าทำไมถ่วงมันจึงไม่ห้าม เอฟ ซี ไม่ให้ตำหนิคนในองค์กร ประเด็นที่หนึ่งถ่วงอาจจะยืมปาก เอฟ ซี เพื่อเล่นงานคนที่มันอิจฉาริษยาอ่าประเด็นที่สอง คนที่มันยืมมาทำลายคนในองค์กรเนี่ยก็หวังจะทำลายผู้บริหาร อ่า นี่เป็นการวิเคราะห์นะคะ แต่แม่ไม่ได้ยืนยันนะ อืม เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ทำงานควบคู่กันไป เออ แย่ไปเรื่อยๆ แย่ไปเรื่อยๆ ทำลายไปเรื่อยๆ อืม อีกฝ่ายหนึ่งก็ยุ ไอ้พวกที่มันต้องการทำลายองค์กร มันก็จะยุศิลปินที่เขาเรียกว่า อ่า มีความทะเยอทะยาน เนาะ มีความทะเยอทะยาน อยากได้อยากมี อยากเด่น อยากดัง อยากเหนือคนอื่น ทั้งที่วาสนาไม่มี อ่า นะคะ ก็หวังจะไปทางลัด จะทำยังไง ก็ต้องร่วมมือกับคนข้างนอก เพื่อเข้ามาทำร้ายคนในบ้าน เออ เปรียบไปเหมือนแม่เล่านิทานกันแล้วกัน เออ เข้าสู่นิทานเลยนะลูก <laughs> อ่า นะคะ เออ มีครอบครัวใหญ่ก็แล้วกัน อ่า นิทาน นิทาน แอบเล่านิทาน แอบจอบเล่านิทาน อ่า มีครอบครัวใหญ่นะคะ อ่า เขาก็มีลูกหลายคน แต่มีลูกคนหนึ่ง คือเป็นคนมีบุญวาสนาสูงส่ง โอ้ย มีแต่คนอยากหุ่มอยากหอมเพิ่นมีแต่คนอยากสิพบอยากสิพ้อมีแต่คนเอาของมาให้ มามอบให้ เต็มไปหมดเลย อืม แต่อีกคนหนึ่งนี่ก็มาอาศัย เออ บ่ได้รับแต่งตั้งอิหยังดอก มาอาศัยซื่อๆ มาอาศัยแสงตามแสงเข้ามา ตามแสงคนแรกมา ทีนี้พอมาเห็นเขา อุ้ย เขาคือได้หลายแท้ กูคือบ่ได้ กูเสียจังใดดี กูจังสิได้คือเขา กูจังสิมั่งสิมีคือเขา อ่า ทีนี้ประจวบเหมาะกับตัวเองมีความละโมบโลภมากกับมีคนมาเป่าหู อ่า อยากได้อยากมีไหม อยากจัดการมันไหม ถ้าอยากจัดการมันก็ร่วมมือกับฉันไหม อ่า ร่วมมือกับฉันไหม ไอ้คนที่ถามว่าร่วมมือกับฉันไหมนี่คือมันต้องการทำลายบ้านหลังนี้ตั้งนานแล้ว มันพยายามมาตลอด ความอิจฉา ความ เอ่อ คนเฮามันเขาเอิ่นว่า กลุ่มที่อิจฉาหรือที่จะทำลายบ้านหลังนี้ มันก็มีเหตุมีผล ครั้งก่อนเคยอยู่ในบ้านแล้วทำไม่ดี อ่า ถือขับ คือบอกไงว่าถูกขับออกจากฝูงน่ะนะ อืม ถ้าเป็น เอ่อ หมาป่าอยู่ในป่าเนี่ยนะ มันมีหมาป่าตัวไหนที่เกเรก็จะถูกขับออกจากฝูงจะเห็นไหม โอ้ นิทานเด้อ นิทานเด้อ อืม ทีนี้ พอถูกขับออกไปเกิดความแค้นไปรวมตัวกัน นะคะ อืม ไปรวมตัวกัน มาเล่นงาน อืม มาเล่นงาน บ้านเคยอยู่อูเคยนอน อ่า ที่เคยพักอาศัย มันจะรู้หมดเลยว่าในครอบครัวนี้ใครนิสัยเป็นยังไง อ่า พูดอย่างนี้แล้วจะสะเทือนถึงใครบ้าง คือมันรู้หมด อ่า ก็เลย ไอคนที่อิจฉาริษยาเนี่ย มันจึงตกหลุมพราง มันก็เกลียดเหมือนกัน มันอิจฉา อืม มันอิจฉาหลักๆเลย ทุกคนจำไว้นะ คนเราถ้าไม่อิจฉากัน เราจะไม่คิดทำร้ายใคร แต่ที่ต้องทำลายเพราะอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นได้ดีบ่ได้หรอกสิตายสิตาย เออ ต้องทำลายมันต้องทำลายมัน เออ ฉันต้องเด่นต้องดัง ใครจะเด่นกว่าฉันไม่ได้ ใครจะดังกว่าฉันไม่ ใครจะสวยกว่าฉันไม่ได้ ฉันต้องที่หนึ่ง ฉันต้องที่หนึ่ง นี่คือคำโยนโยยกโยสรรเสริญ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังตกอยู่ในภวังค์ตกอยู่ในอำนาจละโมบ ความโลภโกรธหลง ตกอยู่ในคำป้อโย ทั้งที่ว่าตัวเองไม่ได้มีศักยภาพอะไรเลย อืม อันนี้นิทานนิทาน นะ ความสามารถกับพ่อกำกา อ่า ถึงเวลา เขาให้แสดงศักยภาพให้พิสูจน์ฝีมือ เพราะเขาจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้แล้ว เออ เขาก็ให้ไปสอบจองหวน โอ้ย ไปหอดหนังจีนแล้วบัดนี้ เออ เขาให้ไปสอบจองหวนสองเทื่อ จอบสอบบ่ผ่านจ้ะ เพราะอะไรไม่เคยอ่านหนังสือเลย วันวัน บ่เคยอ่านหนังสือเลยจ้ะ ไปท่องเที่ยว เที่ยวอย่างเดียว หนังสือบ่เคยอ่านพุ่นน่ะ ไปขึ้นป่าขึ้นเขาลงทงลงทาไปทั่วทีปทั่วแดน เออ พักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อน เพราะว่าอะไร เพราะเป็นคนมักเที่ยว เป็นคนมักไปทั่วทีปทั่วแดน มักไปน่ะนะ ชอบพบปะ ชอบเดินทางไปหม่องนั่นหม่องนี่ อ่า แต่ลืมไปว่าวันนี้ตัวเอง ต้องมีภาระหน้าที่จะต้องสอบจองหวน <laughs> เออกลายเป็นว่าไปหาดื่มเหล้าแน่ไปหาโอ้ยสัพเพเฮระ หนังสือบ่ได้อ่านคุณจะไปสอบจอหงวนได้ยังไง คนที่จะสอบจอหงวนได้เขาต้องฝึกฝนเขาต้องอ่านหนังสือเอ่อต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะเออทีนี้ไปทางตรงไม่ได้เว้ยเพราะตัวเองผิดพลาดไปแล้ว ต้องไปทางอ้อม ต้องทำลาย ต้องโจมตี ต้องแซะ ให้มันอยู่ไม่ได้ อ่าตั้งกลุ่มตั้งก้อนขึ้นมาแซะไปทั่วทีบทั่วแดนแซะตะพึดตะพื้อ อืมแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งขึ้นมา รู้ทัน อืม เขาก็เข้ามาโต้กลับ สู้กันได้บัดนี่ สู้กันไปสู้กันมาตอนนี้ก็ยังสู้กันอยู่นะนิทานเรื่องนี้มันยังสู้กันอีกยาวนานเบิ่งไปเบิ่งมาคือจังยังบ่จบง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเออติดตามตอนต่อไปก็ได้นะคะติดตามไปเรื่อยๆ จากนิทานอาจจะกลายเป็นความฝันจากความฝันอาจจะเป็นนิทานมันบ่มีเอ่ออะไรแน่นอน <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ อืมหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ความอยากได้อยากมีมักใหญ่ไฟสูง อิจฉาริษยาเป็นต้นเหตุของความ ล่มจมนะทุกคนจำไว้นะ เราไม่ต้องไปอิจฉาริษยาไผหรอกลูก เออเมื่อไหร่ที่เราอิจฉาริษยาคนอื่นเราจะเผลอทำในสิ่งที่ไม่ดี เราจะเผลอทำร้ายคนอื่น โดยที่พวกเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเขาไม่ใช่ศัตรูเรา แต่ทำไมเราต้องทำร้ายเขาเพราะเราอิจฉาเขา เออไปอิจฉาเขาไป เห็นเขาได้ดีแล้วนะสิตายแล้วเบิ่งย่ำใดว้ายมันคือโชคดีแท้ เออ ถามว่าเหมือนไม่ยิงนี่ไม่ยิงกับอิจฉาเด้มีความอิจฉาคือเก่าเออแต่ก็ยังควบคุมได้เราจะไม่ปล่อยให้ความอิจฉาไปทำร้ายใครแต่เราจะกำความอิจฉานั้นให้มันจมลงไปอย่าให้มันโผล่ขึ้นมาเขาเอิ่นว่าทุกคนน่ะมีทั้งจิตเป็นมารแล้วก็เป็นเทพเฮาอย่าให้จิตริษยาเผลอไปทำร้ายคนอื่นเขาเด็ดขาดอ่าแต่ว่าในบางครั้งบางทีในกรณีที่ถ้าคนดีถูกรังแกถูกโจมตีถูกเล่นงาน พวกเราสายเผือกหรือสายเกือก มันก็ไม่อาจจะนิ่งดูดายได้หรอกอันนี้ก็เขาไปอยู่ในนิทานน้ำเขาอยู่หาลังเทือก็อยู่ในความฝันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เกิดอะไรขึ้นมันก็ยังไม่จบไม่สิ้น อ่า มันไม่ได้ด่าเองแต่มันอวตารไปด่า อืม คือฝันไปด่าคนอื่นน่ะ ไม่มีใครจับมันได้เพราะมันฝันไงแล้วทีนี้ก็ หลังจากนั้นมีความอิจฉาริษยาว่าอุ้ยทำไมนะ เออทำไมเขาจึงได้โน่นนี่นั่นเอออันนี้กลับเข้ามาในเมืองแล้วนะ <laughs> เออกลับเข้ามาในเมืองแล้ว อุ้ยทำไมมีแต่คนเอาของมามอบให้นะเออ ฉันจะทำยังไงฉันก็ทำการไลฟ์สด อ่าไลฟ์สดขอมาไลฟ์ขอเงินขอทองขอทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าฉลาด อ่ารู้จักขอและรู้จักทำลายหลักฐานเมื่อไลฟ์สดขอเงินได้แล้วก็ลบไลฟ์ทันที โอ้ยแน่นอนแต่ว่าอันบ่คิดว่าคนอื่นสิแคปไว้อยู่บ่จ้ะ <laughs> เออนะคะเอาไลฟ์สดขอมาไลฟ์ปุ๊บ ลบจ้ะอ่าถ้าเกิดมีใครว่าโอ้ยเนี่ย ก็ใช่สิ เธอก็เห็นไลฟ์ ขอมันไลฟ์เขาอยู่แมปแมปหลักฐานอยู่ไหนคะเพิ่นสิว่าได้เออ คือแบบนี่คือมันเป็นวิสัยของคนที่ ไม่มีความ ซื่อสัตย์ มันทรยศแม้กระทั่งความคิดตัวเอง ตัวเองทำตัวเองก็กลัวตัวเองจะมีรอยแผล สิไปย่านหยัง เออ การไล่สดขอมาไล่มันผิดมองใดก็ขอไปโลดมันบ่ได้ผิดกฎหมายจ้ะ เขาก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะมันบ่มีไผจับดอกค่ะลบหาซาแตกหยังเออนี่นะไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ต้องลบเพื่อทำลายหลักฐานเพิ่นว่าเด้เออใครก็ว่าไม่ได้โอ้ยไผว่าบ่ได้เจ้าของหันฮู้ดี เออบางทีเราหลอกคนอื่นได้เราหลอกคนทั้งโลกได้เราหลอกได้เบิดล่ะ แต่เราหลอกตัวเองไม่เคยได้สักครั้งหนึ่งเพราะตัวเองย่อมรู้ดีกว่าคนอื่นทำอะไรไม่ต้องกลัวค่ะ เอ่อความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเพราะเจตนาของคุณก็ต้องการขอมาอะไรอยู่แล้ว ขอแล้วก็บ่ต้องย่านค่ะ อ่าเปิดหน้ายืดอกรับไปเลยว่าโอ้ยดิฉันเนี่ยไลฟ์สดขอมาอะไรจริงๆจ้ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อืม ไม่ได้เสียหายจ้ะเพราะว่ามันไม่มีคนมาร้องเรียนถ้าแบบว่าเออไลฟ์สดขอมาลัยไปหลอกลวงเขาว่าจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดอะแต่ปรากฏว่าเอาเข้ากระเป๋าตัวเองนั่นล่ะมีคนร้องเรียนแน่นอนเพราะจุดประสงค์มันเปลี่ยนไป นะคะสิ่งที่ไลฟ์สดแล้วมันผิดวัตถุประสงค์คือคุณบอกว่า อ่าบริจาคเงินมาเลยจ้ะฉันจะเอาเงินไปทำบุญฉันจะไปสร้างอ่าตั้งกองกฐินผ้าป่าแต่คุณกลับเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถ อันนี้คือคุณผิดวัตถุประสงค์ยังไงคุณก็ถูกรายงานช่อง คือเราไม่พูดถึงว่า YouTube จะยังไง แต่คนที่เขาโอนเงินไปร่วมทำบุญกับคุณ เขารายงานเขาแจ้งความดำเนินคดีแน่นอน เพราะคุณโกหกเขา แต่นี่ไปไลฟ์สดขอมาไล่ไปย่านหาสแตกหยัง อันนี้ไล่ไปลบคลิปไปอีหยังวะ มัน มันเป็นอะไรอ่ะ มันร้อนรนขนาดนั้นเลยเหรอ ไปย่างอันหยังคะ เออ ไล่ไปกับบ่เป็นหยัง บ่ต้องลบ เออ บ่ต้องแอบ เปิดหน้าเลยจ้ะ เปิดหน้า เราไม่ได้ไปฆ่าคนตาย เออ ไม่ได้ เออ ไลฟ์สดขอมาไล่เรียบร้อยแล้ว ลบคลิป ลบคลิป เพิ่นว่าเด้ เออ ไล่แล้วลบ ไล่แล้วลบ โอ้ย จักว่าย่านอีหยัง ถ้าไม่ได้หลอกลวงใครก็ไม่ต้องลบจ้ะ เออ เอาคลิปไว้จังสั้นละ ไม่ผิดก็คือไม่ผิด มันต้องเก็บคลิปไว้ยืนยันตัวตน นี่ถ้าเกิดมีคนเขา เล่นไม่ซื่อน่ะ มันจะไปหาคลิปอยู่ไสน่ะ ต้องอย่ามาขอกับกูนะ <laughs> บางทีก็ไปดูช่องคนโน้นคนนี้ก็อัดคลิปไว้บ้างอะไรบ้างวันนี้ค่ะ ก็พอมีพอมี เออ ก็ ก็เก็บไว้บ้าง มีอยู่ มีอยู่ <laughs> อ่า ประมาณนั้นเนาะ อืม นะคะ เอ่อ เนี่ย มันจึงเป็นการเกิดเหตุการณ์แซะไม่ได้หยุด เพราะเขาทำงานกันเป็นทีม พวกนี้มันได้ผลประโยชน์ร่วมกัน อ่า หรือและเป้าหมายนะคะ คือ เอ่อ บางคนก็อยากจะแบบว่าแยกปลาออกจากน้ำ อ่า จะเข้าทางไหน อยากทำร้ายบ้านเขา ก็ต้องเข้าทางคนในบ้าน หรือเข้าทางคนรับใช้ อ่า เข้าทางคนสนิทของเจ้าของบ้าน อ่า หรือเข้าทางคนขับรถแบบเนี้ยค่ะ อ่า ทีนี้ใครใกล้ชิดเจ้าของบ้าน ก็คนขับรถ เพราะเขาไปกับเจ้าของบ้านทุกวัน ถูกไหม อ่า มันก็จะเห็นผล เพราะว่ายังไง อ่า เวลามีอะไรคนขับรถก็จะส่งข่าวนะ ว่าเออตอนนี้นะ เจ้านายฉันไปทางโน้นทางนี้ เออ พวกนี้มันทำทุกวิธีทาง เพราะว่าเขาต้องการทำลาย แต่ความที่ว่า อ่า บางคนเนี่ย เอ่อ คนที่โดนคนอื่นจ้องทำลายเนี่ย เขาก็เป็นคนดี อ่า คนดีผีคุ้ม อ่า มีทั้งคนและผีคุ้มครองเล่านะ อ่า เราก็รอดรอดรอดมาได้ คือแม่มาติดตามจริงจังหมู่บ้านนี้มาปีกว่า แม่จึงเห็นอะไรเยอะ อืม ถ้าพูดถึงว่ากลุ่มที่อยากจะแยกปลาออกจากน้ำ อิจฉาริษยาว่า โอ้ย เราคือ เอ่อ เหมือนเราปลูกต้นไม้ อ่า โอ้ย ต้นไม้ต้นนี้มันคือออกดอกออกผลเบิดปีแท้ เออ อยากสิเอาต้นไม้มันออกเด้ มันสิบ่ได้มีหม่องเก็บกิน เออ หรือว่า โอ้ย สะ สะปลาอันบักอันนี้มันคือ โอ้ย มันคือออกแม่แพร่พันธุ์ มันเจ็บจับไปขายจังไหนก็บ่เบิด โอ้ย มีแต่รวยไปหน้าอิจฉาเด้ อิจฉาเด้ กูจะหาวิธีทำลายบ่อปลามัน เออ หรือกูจะหาวิธีทำลายต้นไม้ของมันที่ออกดอกออกผล บานสะพรั่งออกแล้วออกเล่าบ่มีวันเหี่ยวเฉา เออต้องทำลายก็ต้องเจาะเจาะเข้าอะไรเจาะเข้าหลังบ้าน เจาะเข้าตามมันเพราะว่าคนในหมู่บ้านหนึ่งมันก็จะมีหลายคนน่ะเออมันก็ถามว่าในหมู่บ้านในครอบครัวมันรักกันทุกคนไหมมันไม่รักกันทุกคนหรอกขนาดครอบครัวเดียวกันเขาก็ยังบ่ฮักกันถูกไหมล่ะเพราะนั้นถ้าเราไม่หนักแน่นพอเราก็จะตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มที่ต้องการทำลาย บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่ อ่าผู้ใหญ่บ้านนี่ถึกไม้หัวแน่นอนเพราะว่าเราบริหารบ้านดีเด้เออบ้านเรามีอยู่ไม่กินลูกบ้านอิ่มหนำสำราญอ่าเขาพวกที่มันอิจฉามันก็อยากจะเอาคนที่อยู่ในหมู่บ้านสร้างผลประโยชน์เอ่อมีผลงานโดดเด่นเอ่อ ทำให้หมู่บ้านมีอยู่มีกินทำให้ บอกง่ายๆว่าผู้นำทำให้ผู้นำเนี่ยโอ้ยเพิ่นเจริญเติบโตมีเงินมีทองไหลมาทุกทิศทุกทางมีอำนาจมีบารมี อ่ามีทรัพย์สินมหาศาล มันก็มีกลุ่มที่จะทำลายเพื่อแยกปลาออกจากน้ำเหตุการณ์นี้เกิดมานานพอสมควรรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ผู้ใหญ่บ้านโดนเล่นงาน ตอนนี้มันก็ยังเล่นอยู่ แต่มันจะจบแบบไหนเราก็มาจับตาดูแต่ว่าเฮาก็ต้องซอยคนที่เฮาฮักเราก็ช่วยกันปกป้องเอ่อเบิ่งคนที่เฮาฮัก เอ่อนิทานเด้อนิทานเด้อ อ่าถ้าเป็น เอฟ ซี ของนิทาน เอฟ ซี แม่หญิงจะเข้าใจนิทานว่าเฮาปกป้อง อ่า นางฟ้าและหมาทั้งเจ็ดว่าซ่านจริงๆแม่จะพูดเรื่องนางฟ้าและหมาทั้งเจ็ดอยู่เดี๋ยวค่อยเว้าเดี๋ยวเข้าไปที่ประเด็น โตเกียวก่อนอ่าแอดมินโตเกียวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีทุกคนอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจว่าไว้วกไปวนมากับมันเป็นเรื่องนิทานเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องจริงใจอะไรกับนิทานเรื่องนี้เอ่อฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะนะจ๊ะเออมันคือนิทานมันคือความฝันกันสิไหมค่ะเราก็กินมากนอนมากก็ฝันมากเด้อจำนี่ละขอบคุณหลายๆค่ะ อืม